หาน้องเปิ้ลนี่แหละครับงวดนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
บางครั้งก็ห่างหาย บางครั้งก็ได้มาเพราะว่ามันบ่ได้อยู่ใกล้กันเนาะยินว่าฝันดีแต่งวดนี้
ค่ะ ไอ้ฝันว่าไอ้แม่ขาวห่มขาวเพิ่นมาบอกนะเพิ่นมาบอกว่าไอ้ อยากได้โชคได้ลาภบ่หนูว่าอยากได้อยู่ แล้วเลยบอกว่าไอ้ คันอยากได้ก็พ.ศ.เกิดหนูเด้อกับอายุเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ
พศเกิด
ค่ะถ้าเบิ่งยามมื้อเช้าคันเห็นงูมาเรือนแสดงว่าเลขตัวนั้นล่ะเข้านะคะ
เพิ่นว่า
แม่นค่ะยามมื้อเช้ามาพอดีค่ะพอดีหนูเห็นงูมันมาคาบขี้คันคากที่หนูมึงไว้ก่อนหน้านั้นมันหนูมึงไว้น่ะมันออก35ก่อนงูสิมาคาบน่ะ ไอ้หนูตื่นขึ้นมาน่ะงูมาคาบขี้คันคาก
ในตัวเขียนค่าเนี่ยมันจะมีตัวเลขบ่
หนูก็ จ้าหนูเอาแป้งทามันเห็น35บัดนี้งูก็มาคาบเพิ่นไว้
อ๋อ
หนูก็เลยเห็นงูบัดนี้เด็กน้อยมันว่าเอื้อเปิ้นงูอั่นเข้าเรือนอั่นลูกสาวก็เลยว่าไอ้แม่เปิ้นงูงูมันหนูก็ย้านงูมีพิษหนูก็เลยบอกว่า หนูก็เลยเอาไม้สอยมันขึ้นไปอั่นคันสิมาให้โชคหนูก็ พากันไปอยู่หม้องเจ้ามาเด้อหนูก็เลยปล่อยเพิ่นในป่านั่นเพิ่นก็พากันเลื้อยไป แล้วก็ปล่อยไอ้แล้วก็ปล่อยไอ้ แล้วก็ปล่อยคางคกสามันสิเป็นบาปเป็นกรรมต่อกันแต่กัดกันต่อต้นน้อยก็ต้นใหญ่เจ้ากินเราบ่ลงดอกเลยว่าจั่งซี้ คือเห็นขามันก็โตใหญ่งูมันก็โตส่ำนโปรตีนหนูนั่นล่ะค่ะ
งูนั่นบ่ได้ตัวใหญ่
ค่ะ แต่ว่าก่อนตอนหนูฝันนั่นแม่ขาวเพิ่นบอกว่าถ้าเบิ่งเด้อคันโชคมันสิเข้าในอายุโตเพราะว่าปีหน้ามันสิเป็นปีเกิดโตครบปีมะปีนักกษัตริย์ไอ้เพราะว่ามันเป็นงูปีงูเหล็กพอดีนะแต่ว่าถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่นเช้าโตสิเห็นงูแล้วว่าแม่นความเลาว่าอีหลีในความฝันนะคะ
แต่ว่า ตื่นขึ้นมาเห็นอีหลี
ในความฝันเราตื่นขึ้นมาเห็นงูอีหลีมาคาบขี้คันคาก ก่อนหน้านั้นหนูเห็นกินคากหนูทาแป้งไว้แล้วมันออก35ก็อายุหนูพอดีบัดนี้
อายุ35
แม่นค่ะอายุหนู35หนูเกิดพุทธพ.ศ. 2532
2532อายุ35
ค่ะเกิดวันที่4พฤศจิกายน2532
25
ค่ะ
ฝัน
แม่ขาวแม่ขาวเพิ่นบอกบ่ครับบัด
ค่ะแม่ค้ามันบอกว่าไอ้คันสิออกอายุกับพ.ศ.เกิดนะค่ะ
โอ้ แต่เพิ่นบ่ได้บอกเลขเนาะ
ค่ะเพิ่นบ่ได้บอกเลขเพิ่นบอกแค่นั้นค่ะ
ครับ
คันสิมีโชคอีหลีคันเพิ่นสิมาให้โชคคันบ่เชื่อแม่ถ้าเบิ่งเด้อคันแม่บ่คันบ่เชื่อแม่มื้ออื่นสิมีงูเข้ามาในเรือนเพิ่นว่า
โอ้ครับครับครับ
ค่ะก็พอดีก็มีงูมาคาบขี้คันคากที่หนูมึงไว้
เห็นอยู่ในนั่นก็ตรงกันกับอายุ
ครับ
แม่นค่ะ
อยู่ในเขียนค่ะ
แม่นก่อนหน้านั้นหนูทาเพิ่นไว้นะ
ครับ
โอ้จำได้ปานนั้นบ่ว่ากินขาตัวนี้
จำได้เด้อค่ะเพราะว่าหนูก็ซ่อนเพิ่นไว้อยู่ในอันนั้นงูก็ยังไปเห็นขาเพิ่นไว้อยู่บัดนี้
อืมงูหยังล่ะครับ
จักงูอิหยังหัวแดงๆอะนะค่ะจ่าป้อมัน
โอ้
งูคอกะบาบ่
ก็สิแม่นประมาณนั้นเด้อผัวหนูก็ว่าจั่งซั้นกันนะ
โอ้ คันคอแดงๆเนาะ
อาจจะเป็น ข้อกระบา
แม่นคอแดง
ครับ
มันเขาตัวบ่ใหญ่เนาะ
ๆค่ะมันก็โตบ่ใหญ่แต่ว่ามันก็คาบเห็นขาจั่งใดมันกินบ่ได้ดอก
อืม
คาบไว้ซื่อๆ
เพราะว่าเห็นขามันโตใหญ่กว่างู
ครับ
ให้โชคตัวเพิ่นก็บอกอยู่แล้วในความฝันมันก็บอกว่า โชคก็คืออยู่ในอายุของน้องเปิ้ลเนาะครับผมเนาะอายุ
ค่ะ
พศ
กับพศเกิด
ค่ะเพิ่นว่า
ถ้าบ่เชื่อเดี๋ยวมื้ออื่นสิเห็นงูมากอะตื่นขึ้นมาก็เห็นงูอีหลี
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่น
ห่วย
ครับ
หนูเปิดเกิดปีงูเลขปีนักกษัตริย์หนูพอดีมันสิมาให้โชคไอ้ช่วงท้ายปีนี้ทิ้งท้ายเลาว่าจั่งซี้แม่ขาวอั่นว่า
ครับ
อืม
มันครบปีนักกษัตริย์เพราะว่าปีหน้ามันก็เป็นปีงูเหล็กเป็นปีมะเส็งพอดี ครบรอบนักกษัตริย์หนูเกิด
ครับ
ก็เลยปล่อยได้เคลียร์เพิ่นไปปล่อยในป่าวางนี้
ค่ะเกี่ยวกับปล่อยปลาก็ คันสิไปไปตามป่าจ้ะเด้อคันมาให้โชคให้ลาภเพิ่นก็ได้ว่าก็ปล่อยขี้คันคากไปซะเออว่าเพิ่นก็ปล่อยเพิ่นเพิ่นก็ต่างคนต่างไป
อ๋อน้องเปิ้นบอกให้งูตัวนั้นให้ปล่อยขินขากนำ
ค่ะปล่อยอย่าจองเวรจองกรรมมันเจ้ากินเอาบ่ลงดอกก็เลยว่า
ก็เลยเพิ่นก็เลยปล่อยเลยต่างคนต่างไป
เออค่ะ ค่ะต่างคนต่างไปเลยว่า
ตัวเลขในขินขากก็เห็น35ก็มาตรงกันกับอายุน้องเปิ้นพอดี35ปี
ค่ะ ค่ะ
พ.ศ. 2532
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันนั่นแม่ขาวเพิ่นบ่ได้บอกเลขแม่นบ่
ค่ะเพิ่นบ่ได้บอกเลขแต่ว่าเพิ่นบอกว่าคันอยากซื้อซื้ออายุหนูเด้อกับพ.ศ.เกิดเลาว่าจั่งซี้เพราะว่ามันครบปีนักกษัตริย์หนูแล้วเลาว่าโชคใหญ่มาเยือนแล้วว่าจั่งซี้นะค่ะ
คือมันตกปีนี่เป็นปีที่เจ้าจะมีโชคมีดวง
แม่นค่ะเพิ่นว่ามันทิ้งท้าย
ให้ซื้อเอานำอายุเจ้าพ.ศ.
ค่ะ
เจ้า
แม่นจ้ะ
อ๋อ ถือว่าชัดเจนในบ่าวแอมเพราะว่าฝันเพิ่นบอกอยู่ว่าคันบ่เชื่อเดี๋ยวมื้ออื่นสิเจ้าสิเห็นงูก็เห็นอีหลีเนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
ก็ลองเอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
แม่น
บางครั้งความฝันมันก็มันจังซี่ล่ะครับก็สิว่าเชื่อบ้างบ่เชื่อบ้างเป็นหยังจะว่าเชื่อบ้างบ่เชื่อบ้างเพราะว่าคันบ่เชื่อก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นว่าตื่นมาเจ้าสิเห็นงูคันเจ้าสิมีดวงอีหลีมีโชคอีหลีก็ปรากฏว่ามาเห็นอีหลีเนาะ เอ้าก็สิมีประมาณนี้บ่แม่นบ่น้องเปิ้น
แม่นจ้ะ
เอาผีแม่บ่ได้มาหาบ่
บ่ค่ะแม่ก็บ่มีซีรีส์เลย
มีซีดี
ค่ะ
เอาเนาะ
ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้องเปิ้ลเนาะค่ะเนาะ35ค่ะเห็นเลขในเขตข้างคากค่ะท่านผู้ชมหรือว่าข้างโคกเนาะ
เอาตัวเลขให้
แล้วก็พ.ศ.เกิดของน้องเปิ้ลค่ะ2532ค่ะประจำงวดวันที่2มกราคมพ.ศ. 2568ค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็ซ้ำว่าวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้งผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง พระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตาสงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ